มาครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มกาชากันนะฮะ โดยกาชารอบนี้จะเป็นตัวของ อาริสึ เมดนะครับ แล้วก็มีโทกิบันนี่ด้วยนะครับ โดยผมจะเริ่มจาก อาริสึ เมดก่อนเลย นี่มีตั๋วฟรีอยู่นะครับ ใบหนึ่ง จัดเลยละกัน มีหรือเปล่า ไม่มีโหลดว่ะ ผมกด skip เลยละกัน
のように
มาต่อรอบสองกันดีกว่า
私たちの物語が始まります。
กดเลย ไม่มีอะไรนะฮึบวาดอะไรกูวะเนี่ย วาดมั่วปะ
最高のご報酬をお約束し、ご主人様へのご挨拶といたします。
ไม่มีอะไรทั้งนั้น มารอบที่สาม ต้องมีแล้วแหละรอบเนี้ย มี อย่างนะอโรนาอโรนายังนะ อันนี้ โคตรเกลือนี่
ミレニアム学園、
ทองใบเดียว
音瀬こたま。
เดี๋ยวจะเชื่อ
先生の声が聞こえたので、
มาเราที่สี่มา
ここに来ました。
อโรนาไม่ให้ เออ
本の中の物語のように、私たちの物語が。
มาเปิดต่อ รอบที่ห้า ขอหน่อยได้เปล่า ขอ อุตส่าห์เก็บเพชรไปตั้งเยอะเลยเนี่ย เฮ้ย ใบแรกเลยวะ
トリニティ総合学園
ตัวซ้ำเฮีย
シスターフット所属の歌住桜子です。
เหลือเชื่อ
日々に安寧があらんことを。
ตัวซ้ำว่ะ ไปรอบรอบที่หกละฮึบตกหรือว่านี่จะไปแตะที่การันตีกันนะ
あの、
ถ้าเกิดแตะการันตีนี่
私が来ても
โทคิบันนี่อดละหมดสิทธิ์ละ
よかったんでしょうか。邪魔だと思いましたら、いつでもおっしゃってください。
เอ้ย อาโรนา นี่ไม้กวาด เป็นเมด เป็นเมดต้องมีไม้กวาด
ゲヘナ学園、旧、説明や解説がひ、
มันจะใช่หรือเปล่า
説明や解説が必要。小さいからってなめない。
เปิดมา
うわ
เออ
あ、先生でしたか。
วีอีกแล้ว ตัวซ้ำอีกแล้ว
誰かと思ってびっくりしました。
โอ้โห เรื่องเหนื่อยจริงๆเลย เราใกล้จะมาถึงครึ่งทางกันแล้ว <laughs> ออกทุกอย่างยกเว้นหน้าตู้จริงๆเกมนี้ ไม่มีอะไรด้วย
怪我をされた方はいらっしゃいますか？
อะไรจะเกลือขนาดนี้ครับเนี่ย
私がすぐに駆けつけますよ。
รอบที่เก้าแล้วนี่จะครึ่งทางแล้วเนี่ยเฮ้ย อืม ฟาดมี ฟาดเอาให้กูจุกไปเลย นะ
ミレニアム学園、
ถ้าจะเกลือขนาดนี้
音瀬小玉。先生の声が聞こえたので、
แกครึ่งทาง รอบที่สิบ
ここに来ました。
เพชรตูจะฟื้นทันซัมเมอร์ไหมวะเนี่ย ชิบหาย เออ นั่นแหละ เอาให้สุด เอาให้สุดแล้วอยู่ที่การันตีไปเลย ไป
ミレニアム学園、
ไหนๆมาขนาดนี้แล้วก็
音瀬小玉。
ออกก่อนนะแม่จะไปเปิดโทคิต่อแล้วเนี่ย
先生の声が聞こえたので、
มันจะได้แบบ
ここに来ました。
แน่นๆนะ รอบที่สิบเอ็ดแล้ว ไม่คาดหวังเท่ากับผิดหวังฮะ อ่า เนี่ยมึงรอกันแล้ว
小さいからってなめない。本の中の物語のように、
คุณหลอกดาวหลอกลวง
説明や解説が必要。ゲヘナ学園
มา
給食部のジュリ。
ตัวอะไรเอ่ย
エスアールティー特殊学園、レビト招待の霞沢美優です。
โอ้
あの、
เหลือจะเชื่อ
もう帰っちゃ
มึงหลุดตัวที่ไม่มียังจะดีสักกว่า
ダメですよね。
ยังหลุดตัวที่มีเฉยเลย อ๋อ หลอกอีกแล้วเนี่ย เกมชอบหลอก
本の中の物語。別に協力するつもりは。説明や解説が必要。怪我をされた方はいらっしゃいます。じゃーん、ついに。
自警団任務の延長ですね。
ご主人様と一緒に。ようやく
อื้อหือ
海に到着です。さあ先生、たくさん遊びましょうね。
โอ้ตัวซ้ำอีกแล้วเหี้ยเอ้ย เหี้ย หน้าตู้ไม่มีอยู่จริง รวดเร็วเลยดีกว่า
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためならいくらでも協力します。
กดแบบรวดเร็วไง
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
รอบที่สิบห้าแล้ว เพชรเหลือสองหมื่นห้าแล้วชิบหาย เหี้ย
小さいからってなめないで。説明や解説が必要なら私に任せてください。
ห้ารอบอะการันตี แต่เราเปิดด้วยความรวดเร็วเลยว่าเอาการันตีนะ การันตีอีกแล้ว
説明や解説が必要なら私に任せてください。
มันจะมีรอบไหนไม่การันตีบ้างวะเนี่ย นะ แบบขอกดสักสองสามรอบเนี่ยมาไม่มีเลย
ミレニアム学園、音瀬小玉。
รอบที่สิบแปดแล้วฮะ
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
รอยยิ้มของอโลนาคือความทุกข์ของเรา ทุกครั้งที่เขายิ้ม เราจะเกลือ
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
นะสองรอบสุดท้าย
はじめまして。
เพื่อการันตี
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
รอบสุดท้ายฮะ เออเปิดไปเลย
はじめまして。
What? มันหลอกอันเนี้ย หลอกแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ มาใบแรกด้วย อ่าเอาเลย
こ、
นี่ไง
子供扱いしないでください。
ชุดเด็กมาทุกอย่างยกเว้นหน้าตู้จริง
これでも心は変わらず、みんなのお姉さんですから。
โอเคฮะ หลังจากที่เปิดไป ครบแล้วก็ การันตีฮะ โดยตัวที่ผมจะเลือกก่อน ถ้าเอาได้ใช้งานก็จะเป็น อาริสึ เมด นะ แต่จริงๆก็อวยโทคิบันนี่นะ แต่มันไม่ limit ไง เอามาก่อน
メイドにジョブチェンジしても、アリスはアリスです。見ていてください、先生。
อืม เรียบร้อย โอเคก็ จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับ คลิปสุ่มกาชาเกม blue archive สรุปเลยก็คือ การันตีฮะ <laughs> เกมนี้นี่มันไม่พ้นการันตีจริงๆ <sighs> อุตส่าห์แบบว่าเก็บเพชรมาตั้งนาน สูญเพชรไปกับอันนี้เยอะแยะ หลังจากนี้ผมก็จะไม่เปิดอะไรแล้ว จนกว่าจะไปถึง น่าจะเป็นชิ ถึงตู้ชิโรโกะ ซัมเมอร์นะ ก็จะเป็นช่วง ปีหน้าเลย สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไปเท่านี้ละกัน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะฮะ